สวัสดีครับ ชื่อนายวุฒิเมธจิรานรงค์รุตนะครับ ชื่อเล่นชื่อสตาร์ทครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายสุรภพขันทองดี ชื่อเล่นชื่อโฟก อยู่ม.4/5 เอกศิลปะการแสดงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อก้องพัสกรอิสระวงเทวา จากห้องม.6/7 นะคะ วิชาเอกภาษาจีน
รับบทเป็นเฟรมครับ
ครูชมรมชื่อครูดิวค่ะ
รับบทเป็น บอกไม่ได้เดี๋ยวไปดูในละครดีกว่าเนาะ
ตัวละครในเรื่องเฟรมนะครับ คือตัวละครเนี้ยจะเป็น feel แบบรักเพื่อนมาก ยอมเสียสละให้เพื่อนได้ทุกอย่างเลย แบบถ้าเพื่อนมีอะไรแบบอยากช่วยเป็นคน friendly กับเพื่อนมากๆเลยครับ
ในเรื่องครูดิวเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความลึกลับซับซ้อนเป็นคนเงียบๆแต่ว่ามาแล้ว Impact สุดๆเลย
ไอ้บทที่บอกไม่ได้เนี่ย character เป็นบทที่ค่อนข้างที่จะตรงข้ามกับเราเลย แบบอย่างสิ้นเชิง ปีที่แล้วเนี่ยเรารับบทเป็นเฟียสเนาะส่วน character ในเรื่องก็เป็นแบบนี้
เรามานั่งรอนานมากแล้วแบบ คือบทเราแบบอยู่ฉาก9อะไรเงี้ยแล้วแบบรอคนอื่นเล่นตั้งแต่ฉาก1ยันฉาก8แล้วเราอยู่ฉาก9เรารอนานมากเลยครับ มีความสนุกสนานมากแบบรุ่นพี่มีความแบบ friendly แล้วก็แบบอบอุ่นมากเวลาได้มาซ้อมละครครับ
ช่วงซ้อมนะคะแบบพี่ๆชอบแกล้งกันมากแล้วแบบ โดยเฉพาะนางเอกแกล้งสนุกมากค่ะชอบแกล้งนางเอกสุดๆแบบนางเอกน่าแกล้งค่ะนางเอกก็น่ารักแล้วพี่ๆก็น่ารัก หนูน่ารักที่สุด
ผมคิดว่าน่าจะเป็น มาสเตอร์ตะลันครับที่จะรับบทเป็นเฟรมเพราะว่ามาสเตอร์ตะลันเขาแบบเป็นคน friendly แล้วแบบเวลาอยู่กับเพื่อนก็แบบเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเสียสละให้เพื่อนได้
หน้าเหมือนเฟรมเหมือนกันนะ เหมือนไหม
เหมือนครับ
โอเค
คิดว่าเป็นมาสเตอร์ถาปนวัฒน์ค่ะมาภาษาไทยม.2 คิดว่ามาสเตอร์เขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเรียบร้อยนิ่งๆแล้วก็เป็นคนเก่งคนหนึ่ง
น่าจะต้องเป็น <laughs> มาสเตอร์วิเชียรครับ <laughs> คือจริงๆก็ไม่ได้อยากจะแบบบอกว่าเป็นใครเพราะแบบว่าจริงๆตัวนี้มันก็จริงๆตัวนี้มันเป็นใครก็ได้เพราะมันอยู่ในส่วนลึกๆของเราแต่ว่าที่เราบอกวิเชียรเพราะว่าน้องๆบอกมาว่าพี่ก้องบอกตอบชื่อนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
อลังการครับก็คิดว่า production ปีนี้ใหญ่มากแล้วแบบนักแสดงก็คือมีคุณภาพมากๆเลยครับทุกคนตั้งใจซ้อมมากๆแสงสีเสียงจัดเต็มแน่นอนครับ prop ฉากอะไรอลังการมากเลยครับฉากหูสวยมากแสง ดีมากครับ
เวอร์มาก อ้าว ว้าวมากมาก ก็ปีนี้นะคะเป็นครั้งที่ 2 ที่จัดละครเวทีนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆเพราะว่าปีนี้ทุกอย่างแบบว่าลงทุนเยอะมาก ฉากใหญ่มาก เสียง sound เพลงทุกอย่างมาครบหมดเลย แล้วก็นักแสดงหน้าตาดีมากค่ะ <laughs>
โลกมันเหลี่ยม <laughs> โลกมันเหลี่ยมนะฮะ เหลี่ยมแบบมีมิติด้วย ก็คือทุกคนจะได้เห็นเหลี่ยมของแต่ละมุมมองของแต่ละคน ทั้งตัวละครทั้งครูดิว ทั้งหลาย ๆ ตัวละคร อย่างเช่นครูดิวเนี่ย น้องโฟกเนี่ยก็พลิกบทบาทเหมือนกับเรา เราก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้โชคดีดีกว่าที่ได้รับการพลิกบทบาทจากโลกความเป็นจริงสู่โลกละครเนาะ แล้วก็ขอฝากถึงน้องโฟกนิดนึง พี่น่ารักที่สุดในกองนี้นะคะ น่ารักกว่าน้องโฟกไงน่ารักที่สุดในกองนี้
อยากเมามอยพี่ท็อปครับ นี่คนนี้เลย เวลาไม่ตรงอะไรเงี้ยไปทำ มีธุระข้างนอกอะไรเงี้ยครับก็คือพี่ท็อปก็จะแบบเราก็บอกพี่ท็อปได้พี่ท็อปแบบเข้าใจเราตลอดเลยว่าแบบเรามีธุระอะไรแบบเนี้ยครับบางทีพี่ท็อปก็แบบดุนิดนึงบางทีอะ ไม่นิดเท่าไหร่ ก็ดุอยู่ถ้าเราไม่มาซ้อมเนี้ยก็แบบเริ่มมองตาอย่างเงี้ย เพื่อนนักแสดงก็อยากเมามอยคนที่เล่นเป็นเพื่อนเราเลยซอนเพราะว่าตอนเราเล่นกับเขาเนี่ยก็คือแบบรู้สึกแบบบางทีอ่ะมันช็อตไงเพราะว่าแบบด้วยความเราแบบสนิทกันบางทีอ่ะชอบแบบด่ากันอะไรเงี้ยคือในเรื่องเราต้องรักกันมากๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ นั่นแหละ
ขอเมาส์เป็นพี่ท็อปแล้วกันอ่ะคืนภาพตึง <laughs> อีกแล้ว พี่ท็อปเนี่ยดุมากไม่รู้จะดุมาจากไหน เหมือนแบบรอตไวเลอร์อย่างเงี้ยโอ้โห
พี่ท็อปค่ะ เพราะว่าพี่ท็อปน่ะ เหมือนมินเนี่ยน พี่ท็อปเหมือนมินเนี่ยนมากทั้งท่าเดินทั้งทุกอย่างเลยทุกการกระทำพี่ท็อปเหมือนมินเนี่ยนแต่เวลาเขาจริงจังอ่ะเขาจริงจังแบบ ดูเป็นผู้ใหญ่โคตรเท่ คิดว่าคนดูน่าจะเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่า ปกติเนี่ย เป็นคนอย่างนี้เลิศๆแต่ว่า character ของครูดิวอะ ตรงข้ามกับเราแล้วจะเปลี่ยนมุมมองทุกคนไปเลยเพราะว่ามันเลิศท้าทายมากเพราะว่า มันค่อนข้างจะตรงข้ามกับเรา
แตกต่างแบบมากแบบสิ้นเชิงเลย และเป็นตัวที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเล่นยากมาก ตอนที่ได้รับบทนี้มา คือเราแบบช็อกแบบเฮ้ย เราเหมือนเราแบบ นั่งเรืออยู่บนแบบว่ากลางมหาสมุทรเลยแบบปืดแล้วแบบมองไปแล้วแบบ oh no
เพลงเนี่ย เป็นการแต่งจากเอกดุริยางค์ขึ้นมานะคะเป็นการ collaboration ซึ่งหนูว่าตอนที่ฟังครั้งแรกรู้สึกว่าขนลุกมากเพราะว่าเสียงเพราะดนตรีเพราะแล้วก็เข้ากับดนตรีเข้ากับละครมากเลยค่ะเหมือนฝันค่ะ ลองไม่ได้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราต้องเห็นภาพตรงกับผู้กำกับ แล้วก็เห็นภาพตรงกับฝ่ายเขียนบทนะครับก็คือเราต้องไปสอบถามว่า reference ตัวละครเนี้ยเป็นยังไงวิธีการพูดโทนเสียง เพราะด้วยความที่เราเป็นแบบว่า LGBTQ เนาะเสียงเราจะออกค่อนข้างจะโทนหวาน แล้วตัวละครเนี้ยค่อนข้างที่จะ ไม่บอกดีกว่า ตัวละครเนี้ยค่อนข้างที่จะลึกลับนิดนึงจะต้องใช้เสียงที่ต่างจากความหวานๆละครเรื่องนี้มันเราขายความเป็น horror ต้องไปดูกันว่าตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครยังไง
สามารถซื้อบัตรละครได้ที่ Ticket Melon วันนี้นะคะ
ถ้ารอบบุคคลภายนอกก็มาซื้อได้ที่ Ticket Melon ครับ มี 2 รอบเลย มีรอบกาล่ากับรอบบุคคลทั่วไปครับ
รอบ gala dinner เนาะมีดาราอินฟลูเอนเซอร์มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่าลืมมาดูพวกเราแล้วก็อย่าลืมมาค้นหาความจริงกับพวกเรานะคะมาดูตัวละครลับที่เราได้เปรยมาให้ทุกคนมาเห็นพวกเราในมุมมองใหม่ๆด้วยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ Nightmarish Hour
Nightmarish Hour.